สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ เรามาชมกระเป๋าหนังจระเข้สวยๆกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะพี่ๆขาน้องเอ๋นำกระเป๋าซิปเดี่ยวมินิแบบมีสายคล้องแขนนะคะ เป็นหนังจระเข้ผลิตจากบริเวณส่วนท้องนะคะจระเข้แท้100 ล้านเปอร์เซ็นต์มาอัปเดตให้พี่ๆได้ชมกันเดี๋ยวน้องเอ๋จะเริ่มต้นที่สีชมพูเลยกันแล้วกันนะคะ นี่เป็นอีกรุ่นหนึ่งเลยนะ ที่สวยงามมากๆ พี่ๆจะซื้อไปไว้ใส่เศษตังนะคะ ใส่แก้วแหวนเงินทองของชิ้นเล็กชิ้นน้อยสวยๆสีสวยๆและไม่ได้มีของตลอดด้วยนะคะ และที่สำคัญน้องเอ๋ขายให้ในราคาที่ถูกมากค่ะสำหรับตัวนี้นะคะ ขนาดความกว้างจะอยู่ที่ 6 นิ้วครึ่ง สูง 3 นิ้วครึ่ง ปกติแล้วใบเล็กใบน้อยเนี่ยที่ร้านจะสตาร์ท 1,200 บาท จริงๆ ราคา 1,200 บาทสำหรับวัตถุดิบพวกนี้ถือว่าเป็นราคาที่ถูกมาก วันนี้จัดให้กับพี่ๆในราคาพิเศษ 690 บาทเท่านั้น พี่ๆขาราคา 690 บาท มีบริการเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่ม นะคะ แล้วก็มีของแถมสวยๆ ให้พี่ๆทุกออเดอร์เหมือนเดิม โอ้โห ลายท้องเม็ด ลายตาราง เห็นไหมคะ ราคา 690 บาท มีบริการเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มนะ ดูด้านใน ถ้าพี่ๆสนใจ แคปภาพ แล้วก็ทักแชทหาน้องเอได้เลย ข้างในซับในเป็นหนังวัว แค่ข้างในอย่างเดียวก็คุ้มแล้วนะคะ พี่ๆที่รับชมน้องเอทาง YouTube นะคะ น้องเอมีเบอร์โทรศัพท์ทิ้งไว้ให้ เมมเบอร์น้องเอเสร็จแล้วทักหาน้องเอทาง LINE ได้เลยสำหรับรุ่นนี้ 690 บาทเท่านั้น เดี๋ยวน้องเอจะให้ดูนะคะว่ารุ่นนี้มีลักษณะการใช้งาน ยังไง ดู ใส่ไฟแช็กไปด้วยอะ <laughs> น่ารักมาก ตัวเนี้ย นะ ของแถมแถมให้ทุกออเดอร์เลย ของแถมเราจะมีสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปนะคะ เนี่ยค่ะ น้องเอ๋ใส่เงินนะคะในลักษณะพับแบงค์นะคะ ใส่บัตร จริงๆแล้วเนี่ย พี่ๆดูพอเราใส่เงินใส่บัตรไปแล้วเนี่ยจะเห็นเลยว่ากระเป๋ายังเหลือพื้นที่ให้พี่ใส่ลูกอมยาดมนะคะหรือว่าลิปสติกแท่งเล็กๆ ได้เลย มันเป็นกระเป๋าที่ใส่ข้าวของเครื่องใช้ชิ้นเล็กชิ้นน้อยได้ดีมากๆ แล้วเวลาใช้งาน คือมันน่ารักที่สุดเก๋ที่สุด น่ารักมากเลย สีแรกสีชมพูค่ะ 690 บาท สีต่อไปค่ะ สีแดงเข้ม สีแดงเข้มที่น้องเอ๋มีตอนนี้นะ อ่ะ มี 3 ลาย 3 ใบลายไม่ซ้ำกันเลย ย้ำนะคะ เป็นจระเข้แท้100 ล้านเปอร์เซ็นต์สำหรับพี่ๆที่เพิ่งเข้ามารับชมน้องเอ๋ไม่ต้องตกใจนะคะทำไมน้องคะจระเข้แท้ทำไมถูกจังเลย ราคาที่พี่ๆเห็นเนี่ยเป็นราคาที่น้องเอ๋ขายมาแล้วประมาณ 3 ปี แต่ก่อนหน้าที่จะมีโควิดนี่ไม่ใช่นะคูณ 2 คูณ 3 ไปเลยใบนี้คือสตาร์ทที่ 1,200 บาทนะคะ พี่ๆค่ะจากสถานการณ์โควิดนะ ทั้งโรงงาน ทั้งโรงงาน และ เกษตรกรที่เลี้ยงจระเข้ขายจระเข้ขาดทุนกันหมดค่ะพี่เพราะว่ามันส่งออกไม่ได้ปัญหาโควิดปัญหาโควิด พี่น่าจะเข้าใจนะคะว่ามันเกิดขึ้นทั่วโลกใช่ไหมได้ผลกระทบกันทั่วโลก หนึ่งในนั้นก็คือการเลี้ยงจระเข้นะคะพี่ๆค่ะคือในประเทศไทยเนี่ยมันไม่เหมือนต่างประเทศนะมันไม่ใช่แบบเราไปล่าตามแม่น้ำไนล์อะไรไม่ได้เหมือนต่างประเทศคือต้องเป็นจระเข้เลี้ยงอย่างเดียวนะคะทีเนี้ย ถ้าส่งออกไม่ได้เกษตรกรโรงงานเขาก็ต้องแบกรับค่าอาหารปีหนึ่งหลายล้านบาทเพราะฉะนั้นเขาจึงขายในราคาที่ต่ำกว่าต้นทุนนี่คือเหตุผลที่พี่ๆได้ใช้สินค้าในราคานี้นะคะน้องเอ๋ต้องคอยแจ้งให้ข้อมูลตลอดเพราะหลายๆท่านคิดว่าจระเข้ปลอม น้องเอ๋ยืนขายมา กำลังจะเข้าปีที่7 6 ปีเต็มแล้วนะคะร้านน้องเอ๋อยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการถนนแพร่กษาซอยเทศบาลบางปู36เข้ามาในซอย200 เมตรอยู่ขวามือตึกสีม่วงชื่อร้านอนันต์ทรัพย์น้องเอ๋เพิ่งเปิดหน้าร้าน ได้ประมาณ1 เดือนค่ะ ปิดมา3 ปีช่วงโควิดแต่ก่อนหน้านั้นคือเปิดตลอดมีตัวตนมีหน้าร้านชื่อนางสาวศศิประภายางงาม อายุ35 ปีข้อมูลทุกอย่างน้องเอ๋แจ้งหมดพี่ๆแจ้งขนาดนี้ถ้าปลอมนะอยู่ไม่ได้จนถึงทุกวันนี้เลยนะคะพี่ๆค่ะซึ่งหลายๆท่านเนี่ยเห็นน้องเอ๋แจ้งสถานที่ชื่อนามสกุลหรือว่าทุกครั้งที่น้องเอ๋กลับบ้านหรืออะไรก็แล้วแต่น้องเอ๋จะค่อนข้างเปิดเผยอยู่แล้วนะคะเพื่อให้พี่ๆได้เห็นนะคะถึงความตั้งอกตั้งใจแล้วก็ว่าเราเปิดเผยข้อมูลขนาดไหนเพื่อให้พี่ๆได้สบายใจว่าเรามีตัวตนจริงนะคะ หลายๆท่านเนี่ยคือเห็นแค่นั้นคือรู้แล้วมั่นใจแล้วแต่หลายๆท่านอาจจะไม่ได้เคยดูคลิปย้อนหลังว่าน้องเอ๋พาไปบ้านนะพาไปดูอะไรนู่นนี่นั่นนะอาจจะต้องสงสัยถ้ามาเจอหนูคลิปนี้คลิปแรกนะสงสัยแน่นอน ทำไมถูก เพราะฉะนั้นถ้าพี่ๆเพิ่งเห็นน้องเอ๋คลิปนี้ ฝากกดติดตามน้องเอ๋ด้วยและรับชมย้อนหลังน้องเอ๋ได้เลยแล้วพี่ๆจะเห็นถึงความจริงใจของน้องเอ๋นะคะว่าน้องเอ๋จริงใจมากอ่ะดูสีเขียวมรกต น้องเอ๋จริงใจมากนะคะและเปิดเผยข้อมูลทุกอย่างที่พี่ๆอยากจะรู้เปิดเผยหมดเลย นะคะที่มาที่ไปเราสามารถให้เหตุผลได้ทุกคำถามที่พี่ๆสงสัยสีเขียวมรกตค่ะ690 บาท แล้วงานขายถูกงานเกรดไหนคุณภาพสู้บนห้างได้ไหม ถ้าน้องเอ๋พูด ก็อาจจะเป็นการเข้าข้างตัวเอง แต่หลายๆท่านที่เคยซื้อกับน้องเอ๋กลับมาซื้อซ้ำเป็นร้อยๆรอบค่ะเป็นร้อยรอบค่ะท่านที่เพิ่งซื้อใหม่ๆบางครั้งนะบางท่านเจอน้องเอ๋แค่เดือนเดียวเองนะ ฟาดเข้าไปหลายสิบใบแล้วนะคะพี่ๆค่ะ ทีเนี้ยถ้าพี่ๆอยากทราบเนี่ย ใบเล็กใบน้อยเนี่ยลองซื้อไปดูงานสิคะ แล้วเดินไปเทียบบนห้างสิคะ แล้วพี่จะรู้ว่างานน้องเอ๋เกรดไหนเพราะพี่ๆทุกท่านที่รับสินค้าหนูไปบอกของหนูสวยกว่าบนห้าง พูดแค่นี้ ไปต่อกันที่สีต่อไปค่ะสีเทา งานของเราเป็นงานระดับส่งออกค่ะ เป็นงานเกรดส่งออกค่ะพี่ แต่ที่เราได้มาขายเนี่ยส่วนหนึ่งนะคะ อาจจะเป็นเพราะโควิด ค่ะ ในก่อนจริงๆน้องเอ๋ขายก่อนที่จะมีโควิดแล้ว แต่ก่อนที่จะมีโควิดสินค้าไม่ได้เยอะเหมือนตอนนี้นะคะ เพราะว่าเราต้องไปฝ่าฟันต่อสู้กับต่างชาติด้วย โรงงานเนี่ยปกติคือเขาขายต่างชาติเขาขายแพงกว่าคนไทยอยู่แล้วนะคะ ถ้าต่างชาติเหมาเราไม่ได้ขาย พูดแค่นี้ เรื่องจริง ถ้าต่างชาติเหมาน้องเอ๋แทบจะไม่ได้ขายเลย ปกติจะให้พี่ๆเห็นนะมีแค่ดำกับน้ำตาล พวกสีอะไรพวกนี้ต่างชาติเหมาหมด ประเทศที่ซื้อกับเรามากที่สุดในอดีตจนถึงปัจจุบันนะคะ ทุกโรงงานพูดเป็นเสียงเดียวกันหมดค่ะ จากประสบการณ์น้องเอ๋นะ คือจีน พี่ๆขาคนจีนเนี่ยพันกว่าล้านคนเลยนะหนึ่งมณฑลนี่ใหญ่กว่าประเทศไทยอีกนะคะ ที่น้องเอ๋พูดนั้นไม่ได้เวอร์เกินจริงค่ะ เมื่อก่อนเนี่ยร้อยทั้งร้อย ทุกโรงงานขายต่างชาติหมด นี่คือสินค้าที่ต่างชาติให้ความนิยมมากๆสำหรับในหมู่คนรวยเขาซื้อคนไทยไปใบละ 20,000 เขาไปขายใบละแสนค่ะพี่ๆแสนอัพนะนี่สีเทา แสนนี่ก็ถือว่าถูกนะคะ เพราะปกติสินค้าพวกนี้ 400,000 500,000 เป็นล้านค่ะ นี่สีน้ำเงิน สวย สวยมากสีน้ำเงิน เห็นไหม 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 ชอบลายแบบไหนพี่ดูลาย ลายไม่ซ้ำกันเลยสวยทุกใบคัดมาให้พี่ๆทุกใบ น่ารักแล้วก็น่าใช้งานมาก พี่คะ น่ารักและน่าใช้งานมากๆ แล้วราคาถูกมาก 690 บาทนี่น้องเอ๋ย้ำเลย ย้ำเลยค่ะ ซื้อเสร็จแล้วก็เดินเอาไปอวดเอาไปโชว์เลย คือหนูบอกเลยนะว่ากระเป๋าของหนูเนี่ย ใครใช้ก็โดนทัก ใครใช้ก็โดนถาม ใครใช้ก็อยากจะซื้อตาม แล้วหลายๆรุ่นน้องเอ๋ไม่มีของปรากฏว่าลูกค้ารับไปเอาไปใช้เสร็จปุ๊บ เพื่อนเห็นเพื่อนอยากได้ ซื้อให้หน่อยซื้อให้หน่อย ขอโทษนะคะ มีตังค์หนูก็ไม่มีของให้ เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นกับน้องเอ๋บ่อยมาก แล้วยังไงต่อรู้ไหมเพื่อน เอาของออกจากกระเป๋า ขอซื้อกันแบบมัดมือชกนี่บ่อยมาก ลูกค้าน้องเอ๋เจอแบบนี้บ่อยมาก น้องเอ๋เพื่อนพี่มาเอาไปแล้ว น้องเอ๋เพื่อนพี่มาเอาไปแล้ว คือเขาหาของไม่ได้พี่ๆเขาซื้อกันแบบมัดมือชกเลย และหลายๆท่านนะพี่ๆตั้งใจซื้อไปเป็นของขวัญของฝาก ตอนแรกก็ไม่ได้ใช้งานน้องเอ๋หรอก แต่อยากได้ของขวัญของฝากที่ผู้รับเห็นแล้วน่าจะประทับใจอ่ะ ประมาณอารมณ์แบบนั้นอ่ะ ใช้ของแบรนด์หลายหมื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หลายแสน มาเจอของน้องเอ๋มองแล้วว่าผ่าน น่าจะเป็นของขวัญของฝากที่ผู้รับต้องประทับใจแน่นอน ก็เลยตั้งใจจะซื้อของน้องเอ๋ไปเป็นของขวัญของฝาก พอเห็นของจริง พี่ๆเชื่อไหม ไม่ให้ใครเลย เพราะว่าหาซื้อใหม่ไม่ได้ <laughs> นี่น้องเอ๋เล่าให้ฟังขนาดนี้เลยนะพี่ๆ เรื่องราวจริงๆตลอด6ปีนี่มันเยอะกว่านี้นะ นึกอะไรออกก็เล่าอันนั้นก็แล้วกันนี่น้ำตาลช็อกโกแลต น้ำตาลช็อกโกแลตก็สวยมากเห็นไหมคะคือสวยทุกใบเลยค่ะก็มีจำนวนไม่มากนะคะสีหนึ่งก็มีไม่เกิน10ใบนะคะพี่ๆขานี่ก็เป็นงานที่เข้ามาใหม่690 บาทนี่ไม่ใช่แค่ท่านเดียวนะหนูกล้าพูดเลยจะซื้อของขวัญซื้อกระเป๋าสะพายเนี่ย เอาไปให้เป็นของคนของขวัญหลายๆท่านเกษียณราชการหรือว่าวันเกิดวันงานมงคลอะไรก็แล้วแต่ผู้หลักผู้ใหญ่ พอเห็นของ สุดท้ายไม่ให้ก็มีเยอะเสียดายเกิดการเสียดายความสวยงามนะคะสีชมพูพาสเทลมีใบเดียว น่ารักน่ารัก น่ารักจริงๆค่ะรุ่นเนี้ยซื้อเก็บไว้ใช้งานนะคะพี่ๆในวันที่แบบคือผู้หญิงเรานะคะทุกอารมณ์จะมีเราจะมีกระเป๋ารองรับทุกๆอารมณ์ของพี่ๆอารมณ์ที่แบบว่าไม่พี่ไม่ต้องการแบบใบใหญ่พี่ไม่ต้องการอะไรมากมายพี่ต้องการแค่นี้ แค่นี้ แค่ไปกินไอติมแค่ไปกินข้าวกับผู้ชายแบบเบาๆเอาอันนี้ไปใช้งานก็ได้พี่ๆขานี่สีชมพูหวานจะตายนะเห็นไหม690 บาทแล้วน้องเอ๋ขายถูกแต่ไม่ทำให้พี่ๆเสียหน้าเอาจริงๆพี่ซื้อกับหนูนี่คือถูกมากเลยนะแต่น้องเอ๋ไม่ทำให้พี่ๆเสียหน้ามีแต่ทำให้พี่ๆแบบ เชิดหน้าอย่างเดียวกระเป๋าน้องเอ๋เนี่ยพี่ซื้อในราคาถูกก็จริงแต่ถือแล้วเชิดหน้าได้เลยจากประสบการณ์ของน้องเอ๋นะคะฝรั่งเห็นยังมองตามยังนินทาเลยคอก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 อย่างนี้เลย นี่ประสบการณ์น้องเอ๋6 ปี เฉพาะในโลกออนไลน์ที่ได้ขายให้กับพี่ๆคนไทยนะแต่ประสบการณ์ก่อนหน้านั้นคือเป็นประสบการณ์ต่างชาติหมดเลยที่ขายให้ต่างชาติแล้วเราไม่เคยได้รู้ถึงว่า เขาเป็นยังไงหลังจากที่เขาใช้งานแล้วเพราะว่าเขาซื้อแล้วเขาก็ไปต่างประเทศเลยแต่ขายกันมา 20-30 ปีขายได้ขนาดนี้แสดงว่าเขาก็ชอบจริงไหมคะแต่สัมผัสเท่าที่สัมผัสพี่ๆคนไทยที่หนูขายมา6 ปีน่ะ โอ้โหน้องเอ๋เดินผ่านนะพี่ได้ยินเลยเคาะเคาะเคาะฝรั่งก็ดูออกค่ะ มันเป็นงานที่ฝรั่งดูออกอยู่แล้วเพราะว่าที่บ้านเขาแพงมันเป็นที่รู้จัก ของคนทั่วโลกอยู่แล้วสินค้าพวกนี้เป็นสินค้าที่ ใช้คำว่าหลายคนไม่ใช่ทุกคนนะใช้คำว่าหลายคนทั่วโลกใฝ่ฝันและอยากที่จะครอบครองเพราะถือแล้วมันรู้สึกเท่มากเลยจริงนะหลายๆท่านเดินผ่านในฝรั่งเขานินทาจนได้ยินเลยนะคะพี่ๆค่ะ เขาก็พูดถึงอ่ะเฮ้ยมันต้องแพงอ่ะเขาพูดแบบนี้คือมันเขารู้ว่ามันของแพงนะคะขอบคุณที่รับชมคลิปวิดีโอของน้องเอ๋ด้วยหวังว่านะคะ น้องเอ๋จะทำให้พี่ๆได้เพลิดเพลินเจริญหูเจริญตาและมีความสุขนะคะแล้วเอ๋จะทำคลิปให้พี่ๆได้ชมกระเป๋าสวยๆแบบนี้อีกแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ